บทที่ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด หนิงเฉินเอิน เสี่ยวซานได้ยินราชามังกรแห่งแสงซูอันอยู่เรียกเขาและเดินไปที่ด้านข้างของเสี่ยวซานด้วยรอยยิ้มห้อง วี ไอ พี อยู่ติดกันทั้งหมดแต่ก็มีที่กั้นพิเศษแยกออกจากกันและยังมีห้อง วี ไอ พี หมายเลขเก้าขั้นระหว่างกัน พี่ซูคำแนะนำของเจ้าคืออะไรเสี่ยวซานไม่ได้มีความประทับใจที่ดีเหตุผลก็ง่ายมากใครเป็นคนทำให้ไม่กงจือขุนเคืองมาก่อน นี่คือเหตุผลที่ขั้นตอนการประมูลครั้งก่อนเขาตั้งใจมุ่งเป้าไปที่เหตุผลนี้แม้แต่จริงๆก็ช่วยอะไรไม่ได้ ซูอันอยู่มองไปที่เสี่ยวซานที่มีผิวสีน้ำเงินเข้มและมีหนามแปดแฉกบนหลังของเขายิ้มและกล่าวว่าปรมาจารย์จินวันนี้ใจกว้างจริงๆข้าชื่นชมมันจริงๆมรดกอันล้ำลึกของตระกูลต้นทองฟ้าน่าชื่นชมอย่างแท้จริง เสี่ยวซานยิ้มและกล่าวว่าพี่ชายซูเป็นคนที่ประมูลมากที่สุดในการประมูลในวันนี้เราแค่มาในเวลาที่เหมาะสม ซูอันอยู่กล่าวว่ามีรายการประมูลในตอนแรกและเพื่อนของข้าก็ต้องการมันมาก ข้าไม่รู้ว่าปรมาจารย์จินจะสละความต้องการได้หรือไม่เรายินดีที่จะเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเหรียญอเมทิสจากราคาเดิมในการประมูลของเจ้า รายการนั้นสำหรับปรมาจารย์จินไม่น่าจะมีผลอะไรมาก เสี่ยวซานดูงุนงงและพูดว่าเจ้าหมายความว่าอย่างไร ซูอันอยู่กล่าวว่ามันเป็นบัลลังก์เยือกแข็งข้าสงสัยว่าปรมาจารย์จินจะสละความต้องการของเจ้าได้หรือไม่ เมื่อได้ยินคำพูดของเขาเสี่ยวซานก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความเขินอายและพูดว่าข้าขอโทษจริงๆเราไม่ต้องการบัลลังก์เยือกแข็งนี้แต่มันถูกเพื่อนคนหนึ่งที่ขอให้ข้าประมูลและเขาต้องการมันมากเช่นกัน ดังนั้นมันจึงไม่สามารถต่อรองได้ ซุนหงราชาอสูรมังกรน้ำแข็งยืนอยู่ข้างหลังซูอันอยู่รู้สึกทนไม่ได้และพูดว่าเพื่อนของเจ้าจะเข้าร่วมการประลองครั้งนี้ด้วยหรือไม่ เสี่ยวซานส่ายหัวและพูดว่าไม่เข้าร่วมเขายังอยู่ในระดับราชาอสูร ดังนั้นเขาจะไม่เข้าร่วม ซุนหงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นข้าต้องการมากกว่าเขาและข้าจะติดหนี้บุญคุณเจ้าข้าเป็นผู้อาวุโสของเผ่ามังกรน้ำแข็งและบัลลังก์เยือกแข็งมีความสำคัญกับข้ามาก เสี่ยวซานพูดด้วยหน้าตาแปลกใจแล้วทำไมพี่ซุนไม่ขึ้นราคาต่อไปในระหว่างการประมูลก่อนหน้านี้ข้ากำลังจะยอมแพ้แต่ข้าไม่ได้คาดหวังว่าจะไม่มีการยื่นประมูลอีกต่อไป ดังนั้นข้าชนะการประมูลแล้วตอนนี้เพื่อนของข้ารู้แล้วว่าข้าประมูลมันทำให้ข้าปล่อยมันไปไม่ได้ข้าขอโทษจริงๆใบหน้าของซุนหงเปลี่ยนไปและทันใดนั้นเขาก็มืดมนปรมาจารย์จินยอมปล่อยมันไปไม่ได้จริงๆหรือ เสี่ยวซานยิ้มอย่างเฉยชาและพูดว่าพี่ซันแม้ว่าข้าจะไม่หวังอะไรมากในการต่อสู้เพื่อพิชิตตำแหน่งจักรพรรดิข้าก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมด้วย เจ้าก็เข้าร่วมเช่นกัน เจ้าบอกว่ามันสำคัญมากสำหรับเจ้าในการเข้าร่วมศึกครั้งนี้การแย่งชิงตำแหน่งจักรพรรดิถ้าอย่างนั้นเราก็เป็นคู่แข่งกันในแง่หนึ่ง ในความรู้สึกเราเป็นศัตรูกันใช่ไหม เจ้ามีคุณสมบัติที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของเราด้วยเหรอโม่ฮวงราชาอสูรมังกรไฟอดไม่ได้ที่จะพูด ซูอันอยู่ตำหนิทันทีด้วยน้ำเสียงที่ลึกล้ำโม่ฮวงทำไมเจ้าถึงพูดแบบนี้กับปรมาจารย์จินจงขอโทษอย่างรวดเร็ว มีการดูถูกเหยียดหยามบนใบหน้าของโม่ฮวงแต่เขาไม่ต้องการขัดกับคำพูดของซูอันหยู ดังนั้นเขาจึงพยักหน้าให้เสี่ยวซานและพูดว่าข้าขอโทษสำหรับความผิดพลาดของข้า เสี่ยวซานไม่ได้โกรธแค่ยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าไม่เป็นไรเจ้าพูดถูกข้าไม่อยากแข่งขันกับเจ้าแต่เนื่องจากข้าเข้าร่วมข้าก็เป็นตัวแทนของตระกูลต้นทองฟ้าซึ่งเป็นเรื่องทั่วไปข้าต้องทำให้ดีที่สุดไม่เช่นนั้นบรรพบุรุษต้นไม้จะไม่อายหรือ พวกนายมีช่วงเวลาที่ดีที่จะคุยกับข้าในขณะนี้เสียงที่ต่ำแต่ค่อนข้างตรงไปตรงมาดังขึ้นและได้รับความสนใจจากทั้งสองฝ่าย ชายคนหนึ่งเดินออกจากห้อง วี ไอ พี หมายเลขเก้าซึ่งคั่นกลางระหว่างห้อง วี ไอ พี หมายเลขแปดและหมายเลขสิบ เขามีรูปร่างที่สง่างามมากสูงประมาณสองเมตรบนพื้นผิวหน้าตาไม่ต่างจากมนุษย์ทั่วไปรูปร่างแข็งแรงและอ้วนเล็กน้อยด้วยผมสั้นและใบหน้าที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมาดูไม่เป็นอันตรายอย่างสมบูรณ์ เพียงแค่มองดูเสี่ยวซานก็รู้ว่าการดำรงอยู่นี้เป็นชั่วชาติใด คชสารทองคำเจ้าเมืองทองคำคนปัจจุบันยังเป็นหัวหน้าเผ่าคชสารทองคำคนใหม่อีกด้วยการประเมินเจ้าเมืองเกิดขึ้นไม่นานก่อนเมื่อกงจื่อจะทำการประเมิน หลังจากที่จักรพรรดิอสูรคชสารผู้ยิ่งใหญ่ก้าวลงจากตำแหน่งผู้นำของตระกูลคชสารทองคำเขาก็ส่งต่อตำแหน่งของผู้นำให้กับผู้ที่อยู่ข้างหน้าเขา เสี่ยวซานนึกขึ้นได้เร็วและจำชื่อนี้ได้หนิงเฉินเอิน บุคคลนี้ยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดอีกด้วยก่อนที่เขาจะกลายเป็นผู้นำของตระกูลคชสารทองคำและเจ้าเมืองแห่งเมืองทองคำเขาเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักอย่างสมบูรณ์และเขาไม่ใช่ทายาทสายตรงของจักรพรรดิอสูรคชสารผู้ยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครกล้าดูถูก มันเป็นคชสารสีทองที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับจักรพรรดิและในที่สุดก็กลายเป็นผู้นำและเจ้าเมืองแม้แต่ทายาทของจักรพรรดิก็ไม่สามารถแข่งขันกับมันได้ย่อมมีข้อดีของมันเองตามธรรมชาติ สวัสดีท่านผู้อาวุโสหนิงซูอันอยู่รู้ตั้งแต่แรกและพยักหน้าให้หนิงเฉินเอินหนิงเฉินเอินก็พยักหน้าและพูดว่าข้าอิจฉาเจ้าจริงๆข้าไม่สนใจที่จะเข้าร่วมการประมูลครั้งนี้ความยากจนเป็นบาปดั้งเดิม อันที่จริงในการประมูลครั้งก่อนห้อง วี ไอ พี หมายเลขเก้าแทบจะไม่เคยเข้าร่วมเลยราวกับว่าไม่มีอยู่เลยนั่นเป็นเหตุผลที่ซูอันอยู่ไม่ได้ดูห้อง วี ไอ พี หมายเลขเก้าเลยเมื่อเขาคุยกับเสี่ยวซาน ซูอันอยู่กล่าวด้วยรอยยิ้มข้าไม่ได้เข้าร่วมการประมูลเพราะเจ้าไม่มีอะไรให้ดูเจ้าจะเข้าร่วมการประลองในครั้งนี้หรือไม่ หนิงเฉินเอินพยักหน้าและกล่าวว่าเหมือนที่ปรมาจารย์จินกล่าวข้าต้องพยายามเสมอไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถพูดถึงมันในกลุ่มได้ถ้าข้าไม่ลองคาดว่าฝ่าบาทจะทุบตีข้าได้แค่ทำดีที่สุดของข้าไม่ต้องกังวลข้าไม่ใช่คู่แข่งของเจ้าอย่างแน่นอน เมื่อเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเขารอยยิ้มของเสี่ยวซานก็ไม่เปลี่ยนแต่มันคงจะแปลกถ้าเขาเชื่ออีกฝ่ายจริงๆเสี่ยวซานยังคงมีชื่อเสียงว่าเขาต่อสู้ไม่เก่งและคชสารสีทองนั้นแข็งแกร่ง อย่างไรก็ตามการประมูลครั้งนี้ถูกวางไว้ในห้อง วี ไอ พี ที่อยู่ข้างหลังเขาและทำทีดูเหมือนไม่สนใจแต่ตัวละครตัวนี้เพียงอย่างเดียวมันคุ้มค่าที่จะสังเกตหนิงเฉินเอินพูดด้วยรอยยิ้มข้าได้ยินสิ่งที่เจ้าพูดตอนนี้ข้าคิดว่าคำพูดของปรมาจารย์จินสมเหตุสมผลพี่สู่เจ้าไม่ได้ทำงานหนักเมื่อเจ้าประมูล ดังนั้นจึงไม่เหมาะสมจริงๆที่จะให้ใครมามอบให้เจ้าที่นี่สำหรับพวกเราที่เป็นผู้แข่งขันเช่นเดียวกันเราจะไม่สนับสนุนเจ้าอย่างแน่นอนเจ้าเห็นด้วยหรือไม่ ฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อเห็นมันหัวเราะซุนหงก็พูดอย่างโกรธเคืองไอ้อ้วนอย่าทำอย่างนี้แม้ว่าข้าจะไม่ได้ครองบัลลังก์เยือกแข็งข้าจะเอาชนะเจ้าให้ได้คนอื่นไม่รู้ว่าเจ้าเป็นคนยังไง อันอยู่อย่าหลงกลชายอ้วนคนนี้ไม่ใช่คนดีมันเป็นสิ่งมีชีวิตหายากที่มีสายเลือดระดับแรกสองสายในเวลาเดียวกันแข็งแกร่งมาก ซูอันอยู่ยังคงยิ้มและพูดว่าข้าได้ยินเรื่องนี้มานานแล้วคราวนี้ผู้อาวุโสหนิงเป็นหนึ่งในคู่แข่งที่ใหญ่ที่สุดของข้ารอยยิ้มบนใบหน้าของหนิงเฉินเอินจางลงอย่างกระทันหันเขามองไปที่ซุนหงด้วยรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวยกนิ้วชี้ไปที่มันแล้วพูดว่ามันยากนะซุนเท่าเจ้าทำกับพี่ชายที่แสนดีของเจ้าได้ยังไงยังไงก็เถอะเรารู้จักกันมาหลายปีแล้ว ราชาอสูรมังกรน้ำแข็งซุนหงเยาะเย้ยและพูดว่าเอาล่ะทีนี้ ต่อหน้าข้ามันหมายความว่ายังไง แต่ข้าได้ยินมาว่าแม้แต่จักรพรรดิคชสารทองคำก็ล้มเหลวในการทำลายการป้องกันของเจ้าเป็นเรื่องจริงที่ข้าทำอะไรเจ้าไม่ได้ไม่อย่างนั้นเจ้าก็ไม่สามารถนั่งบนที่นั่งของผู้นำได้ จักรพรรดิอสูรคชสารเห็นชัดเจนว่าไม่ชอบเจ้าแต่ไม่สามารถฆ่าเจ้าได้และนั่นคือสิ่งที่สร้างเจ้ามาหนิงเฉินเอินขมวดคิ้วและพูดว่าแค่นี้พออย่าหยิบของขึ้นมาที่นี่พ่อบุญธรรมของข้าอยู่ที่นี่นั่นคือพ่อบุญธรรมของข้าพ่อบุญธรรมที่ข้ารักมากกว่าพ่อของข้าทำไมเขาถึงจะฆ่าข้า ซุนหงแค่เยาะเย้ยแต่ไม่ได้พูด เสี่ยวซานฟังจากด้านข้างหัวใจของเขาขยับเล็กน้อยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาถูกกวาดออกไปอย่างไม่อาจคาดเดาได้และความประหลาดใจในหัวใจของเขาก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยในทันใด ถ้าไม่ใช่เพราะการเตือนของราชาอสูรมังกรน้ำแข็งซุนหงเขาจะไม่มีวันพบว่าหนิงเฉินเอินมีสายเลือดสองสายในเวลาเดียวกัน